สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ไม่เสลอนะ โฟมแฟนเจมส์จิ ฟาดเดือดชาวเน็ต ลั่นไม่เสลอนะ โฟมแฟนเจมส์จิรายุ ฟาดใส่ชาวเน็ต ไม่รู้จริงอย่าเสลอ หลังโดนบอกเป็นแค่เพื่อน ซ้ำยังหาว่าเป็นแฟนคนอื่น กลายเป็นประเด็นเดือดขึ้นมาทันที หลังพระเอกหนุ่มเจมส์จิรายุ พาแฟนสาวนอกวงการ โฟมไปกินข้าวกับแก๊งคนดีที่ไหน ประกอบด้วย อาเล็กธีรเดช บอยปกรณ์ เกรทวรินทร์ เป๊ก เปรมณัช ซึ่งแต่ละคนก็พาแฟนสาวของตัวเองมาด้วยทั้งนั้น เหลือเพียงหนุ่มเกรทวรินทร์คนเดียวที่ยังไม่มีใคร จนเมื่อลงรูปไปชาวเน็ตก็ต่างเข้ามาแซวกันยกใหญ่ แต่งานนี้กลับมีคนเข้าไปคอมเมนต์แซะว่า โฟมแฟนบิ๊กต่างหาก จอจอแค่เพื่อน และมีชาวเน็ตอีกราย เข้ามาคอมเมนต์ว่า จริงเหรอคะ เขาถ่ายรูปคู่กันบ่อยมาก เสื้อผ้าก็ใส่เป็นคู่ ไปเที่ยวด้วยกันบ่อยด้วย ซึ่งทางด้านสาวโฟมก็ได้ฟาดกลับคอมเมนต์ดังกล่าวไปว่า ถ้าไม่รู้อะไรจริง ไม่เสลอนะคะ ทางด้านหนุ่มบิ๊ก คนที่ถูกพาดพิงว่าเป็นแฟนของสาวโฟม ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับด้วยว่า หูย จริงปะครับเนี่ย รู้ดีกว่าผมอีกครับ ทำเอาเกิดดราม่าขึ้นมาทันที เมื่อมีคนมองว่าสาวโฟมไม่จำเป็นต้องตอบกลับด้วยคำพูดแรงๆ หรือควรปล่อยผ่านไปดีกว่า อาทิ ตอบเขาดีๆไปก็ได้นะคะพี่โฟม เดี๋ยวมันจะกลายเป็นประเด็นเปล่าๆ ใจเย็นค่ะ ปล่อยผ่านดีที่สุด นึกว่าแอคปลอม แอคจริงมาตอบ คุณโฟมตอบดีๆก็ได้ อย่าไปแลกกับเขาเลย เสียเปล่าๆ ถ้าเจอแอคป่วนแบบนี้มีเยอะ แคปฟ้องจบเป็นต้น ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ